เลยค่ะ ยังไงแบบอยากจะฝากละครกรงดอกสร้อยออกแบบศุกร์เสาร์อาทิตย์ วันนี้เริ่มดูแล้วก็ไม่ใช่วันนี้แบบไปต่อเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยรับประกันว่า3วันแรกเนี้ยทุกคนได้ดูนะ แบบ
ติด
ติดเลยใช่ไหมติดเลยชอบ
ไม่ใช่ 3 วันวันนี้ก็ติดแล้วแหละ
วันนี้ก็ติดแล้วนะโอเค
วันนี้ขอให้ดูค่ะขอให้ดูวันนี้
วันนี้ไปเบิกทางใช่ไหมคะแต่งตัวผู้จัดมาแบบ
คือจริงๆไม่ได้ตั้งใจแต่พอดีเห็นชุดนี้มีดอก ก็เลยแบบอ๋อละครกรงดอกสร้อย
เข้ากับธีม
ก็เลยต้อง ไม่บังใช่ไหม
เห็น
ต้องมีดอกนิดนึงกรงดอก
อะค่ะพูดถึงความแซ่บ
ของเรื่องนี
ของเรื่องนี้ค่ะ
้ที่วันนี้ต้องดูต้องดูนะต้องดู
คือเอาว่าเป็นละครดราม่าเข้มข้น แบบรสจัดจ้าน ใครที่ชอบสายแนวแบบละครดราม่า อะไรแบบนี้ก็ต้องดูเรื่องนี้เลยแหละห้ามพลาดนะเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหญ่ รุ่นเล็กทุกคนแบบเหมือนฟาดเอาการแสดงอะไรมาใส่กันเลยแหละประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ติดตามชมละครมากๆเลยค่ะ
ค่ะตัวแทนรุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่
เจ็บจี๊ดเลยอ่ะเมื่อกี้อุตส่าห์พอรุ่นใหญ่ปั๊บถอยหลังเลย
เป็นไงคะคุณแม่ในเรื่องคุณแม
ไม่ใช่คุณแม่ในเรื่องเป็นคนใช้
่
รู้สึกการ เอารุ่นใหญ่ก่อน
อ่า
โอ้ยฉันได้เล่นกับพี่ป๋อด้วยอ่ะโอ้โหพี่ธัญญาด้วยอ่ะแล้วคือทุกคนเวลาเล่นระบทเข้ากันอ่ะ มันแบบเราเป็นแค่คนที่นั่งดูแต่ละฉากอ่ะ มันโคตรสนุกเลยอ่ะใช้คำนี้ตูดเอาเองนะมันโคตรสนุกแล้วมันเข้มข้นมากไม่ว่าจะเป็นภาษาที่เขาพูดและอารมณ์ที่เขาส่งอะค่ะคือไม่ต้องแบบไม่ต้องมากักกันนะไม่ต้องเล่นเอาสวยเอาหล่อคือทุกคนมาแบบเธอมีของฉันก็มีของยิ่งฉากแบบที่จะต้องปล่อยของกันอะของมันวิ่งอยู่เต็มกองไปหมดแบบนี้ค่ะก็เลยรู้สึกว่าขนลุกทุกครั้งที่ไปนั่งดูหน้ามอนิเตอร์ว่าแบบรุ่นใหญ่เล่นกัน
แสดงว่าเราก็ใส่น้อยไม่ได้
อ้อมเราไม่เคยน้อยค่ะนี่ เราน้อยไม่ได้เพราะไอ้ตัวนี้เป็นตัวที่เยอะที่สุดก็เลยมันจะต้องเล่นเยอะที่สุดจนบางทีอาจจะบางแผ่วคนนี้จ้ะจะไปตองพี่ขอเยอะกว่านี้ตองพี่ขอเยอะกว่านี้อย่างเงี้ย
จะคอยไปบีฟบอกอะไรเงี้ยทุกคนจะแบบว่าโดนวอจากเมย์ว่าหรือเข้าไปบีฟว่าขอเยอะอีกขอเยอะอีกน้อยไปอะไรอย่างเงี้ย
อยากรู้ว่าละครแซ่บแค่ไหนให้ดูที่ผู้จัด
จริงค่ะ
จริงๆ
อ่ะตัวแทนรุ่นเล็กบ้าง
รุ่นเล็ก
อ่ะคนก่อนก็ได้ค่ะลูกอ่ะเรื่องนี้ละมุนสุดไหม
ครับ เรื่องนี้แหละครับมันก็มีหลายเขาเรียกว่าคือหลายคนอาจจะบอกว่าแซบอะไรเงี้ยแต่อยากให้มองที่อารมณ์ของเรื่องนี้มากกว่า คือมีหลากหลายอารมณ์ทั้งโรแมนติกทั้งดราม่านะครับทั้งแบบว่า อะไร love scene ก็มีให้
อยากพูดฉากนี้แด
ก็คือให้ทุกคนได้ดูอะไรเงี้ยคืออยากให้ทุกคนแบบเห็นถึงอารมณ์ตัวละครที่แบบว่าเข้มข้นมากๆในเรื่องนี้
แต่ love scene ของพี่เมย์เขาไม่เคยเบานะ
ไม่เคยน้อยไม่เคยน้อย
ก็คือในบทให้10ครับแล้วก็พี่เมย์เพิ่มอีก5ครับผม
คือคนตอนนี้ยืนไม่เฉยแล้วนะตลอดนะ
<laughs> ครับ
เหมือนตะกี้พอบอกว่าอะไรนะ love scene มีตะกุกตะกักแสดงว่าเรื่องนี้คือจัดเต็มมากเลยใช่ไหมคะ
ก็มันเป็นไปตามอารมณ์ตัวละครครับผมก็อยากให้มองถึงอารมณ์ตัวละครที่แบบว่า ความต้องการของตัวละครด้วยนะครับ
แสดงว่าเรื่องนี้แฟนๆจะได้เห็นคนเต็มที่เนาะกับ
ครับผม ก็ อยากให้บอก ให้รอดูหลากหลายอารมณ์ดีกว่าดราม่าผมก็มีเยอะเหมือนกันครับผมอยากให้ดูตรงนี้ด้วย
เดี๋ยวไปขายของเยอะว่า love scene จริงๆไม่มีอะไร
ใช่ก็คือเราอยากให้ดูเรื่องอารมณ์ตัวละครดีกว่าเรื่องนี้
ไม่มีอะไรนิดเดียว เราออกอากาศเราต้องตัดนิดนิดหน่อยหน่อยๆเราไม่ได้นานเรานิดนิดเลยแป๊บเดียว
ไม่น่าหรอก
อ่ะทางโน้นบ้างอ่ะ
ยะไปแล้วเหรอยะไปแล้วเหรอ
มีนแค่บอกว่าทำไมผมไม่มีบ้าง
ครับ ใช่ฮะ บทจะมีก็มีแบบเดี๋ยวไปรอดูดีกว่ามันแบบไม่เห็นว่าแซ่บเหมือนเขาบ้างเลยไม่ต้องเนาะเราสองคนแบบ
ลมเสียเนาะแห้งๆไม่มีอะไรเลย
ไม่ได้แซ่บอะไรกับเขาอะไรฮะ
แต่จริง ๆ แล้วคนนี้ที่เงียบเนี่ยโอ้ เขาก็มีไม่ใช่เล่นอยู่นี้เรายังไม่ได้แบบนะ คนเนี้ยเขาก็แซ่บอยู่ในเรื่องนะ
ยังไงคะ สักนิดนึงสิคะ
แซ่บเบอร์ไหนคะ
เดี๋ยวไปรอดูในละครดีกว่าค่ะ เพราะว่าบอกเลยว่าทุกซีนที่สร้อยฟ้าต้องแซบเนี่ยผู้อยู่เบื้องหลังก็คือ
อีกแล้วเหรอ เราชักใยไปทั่วเลยพี่เมย์
ต้องเป็นพี่เมย์ที่คอยบีบและ build inner ค่ะ
คือถ้าเกิดสิงร่างทุกคนได้ในเรื่องเนี้ย
แล้ว
สิงเข้าไปแล้วอ่ะสิงไปอยู่หมดแล้วทุกคนผู้ชายเราก็สิงเนาะ
ใช่
ผู้ชายก็เข้าไปหมด ผู้หญิงเข้าไปหมดไม่ใช่แบบดูแต่น้องผู้หญิงนะคะ น้องผู้ชายก็เข้าไป
ใช่ ด้วยแบบทีละคำต่อคำเลยนะ
ค่ะน้องไม้นะคะ เป็นไงบ้างคะเรื่องนี้เรา คนอื่นแซ่บมาเราก็แซ่บด้วยใช่ไหมคะ
แซ่บสิคะเราต้องไม่ยอมแผ่วคือต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยคืนแรกที่ on air วันแรกอยากให้คุณผู้ชมได้ดูกันจริงๆ เพราะว่าเปิดมาเนี่ยก็คือแรงเลย <laughs> แรงเลยค่ะ คือเรียกได้ว่าไม่มีแบบน้ำจงน้ำจิ้มนะคะ นี่คือเนื้อเนื้อเน้นๆเลยตั้งแต่ EP แรกเพราะว่าพี่เมย์เราบอกว่าละครเราจบเร็วค่ะ ต้องดูกันทุกตอนนะคะ
ก็อย่างยดาเนี่ยก็คือน้องเนี่ยก็เป็นแบบนักแสดง คุณภาพของรุ่นใหม่ถือว่ารุ่นใหม่ได้รับรางวัลการันตีเนาะ ต้องขายนิดนึงขายช่วยขายหน่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่น้องได้มารับ ทางด้านละครแล้วก็เรื่องนี้เป็นดราม่าซึ่งตรงกับ สายที่น้องแบบแสดงมา เพราะฉะนั้นน้องก็ได้ถ่ายทอดออกมาได้อย่างเต็มที่ ในที่นี้เนี่ยคืออารมณ์ดราม่าเนี้ย ตัวของนางเอกเนี่ยค่อนข้างเยอะมากถูกกดดันถูกทำร้ายถูกหลาย ๆ อย่าง ก็จะได้เห็นมุมไม่ได้แบบมันไม่ได้แซ่บอย่างเดียวคือเห็นมุมดราม่าของเขาที่เขาต้องขมขื่นในจิตใจ เศร้าแบบว่านางเอกแบบน่าสงสาร แต่ว่าเป็นนางเอกที่น่าสงสารแบบไม่ใช่แบบน่าสงสารแล้วไม่สู้ เป็นนางเอกที่น่าสงสารแต่ฉันจะสู้
มีความเป็นมนุษย์
เพราะฉะนั้น คนจะได้มาดูนางเอกในความที่อุ้ยปกตินางเอกในละครพีเรียดจะต้องโดนเฆี่ยนแล้วก็แบบโอยยอมหรือไม่ยอมอันนี้นางก็จะเป็นคนที่ฮึดขึ้นมาอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็จะมาลุ้นกับความสู้คนของนางเอกด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
วันนี้คือแบบมีนัดดูพร้อมกันบ้างไหมคะ หรือว่าต่างคนต่างดู
มีนัดดูพร้อมกัน
คือจริงๆอ่ะเรานัดกันจะดูกันคืนนี้ตั้งแต่ต้น
ใช
แต่พอ่ดีว่างานอีเวนต์เนี้ยมาจัดนะคะที่เปิดละครในคืนนี้ก็เลยทำให้เรากลับไป น่าจะกลับไปดูกันแบบว่าที่จะรวมตัวกันเนี้ยไม่น่าจะทัน
ไม่ทัน
ก็เลยคิดว่าถ้าเราคุยกันแล้วว่าถ้าเรตติ้งเราเนี่ย ขึ้น
ได้ตามเป้า
เลข3ขึ้นไป เราก็จะมีการ
นัดปาร์ตี้กัน
นัดกันปาร์ตี้กันแล้วขึ้นเลข4เลข5โอ้โห เดี๋ยวพี่จะ ปิดซอยเลย
ค่ะอ่ะสุดท้ายขายของหน่อยค่ะแต่เรื่องนี้มันยังไงบ้างมันแซ่บมันควรดูยังไงบ้าง
ฝากเลยค่ะ
อ่ะน้องพล
ให้รุ่นใหญ่เหรอ
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ก่อนนะรุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่อีกแล้ว
รุ่นใหญ่อีกแล้ว
เกลียดคำว่ารุ่นใหญ่ ก็สำหรับเรื่องนี้นะคะ ตอบแทนนักแสดงทุกคนเลยว่าเหนื่อยมากทุ่มเทมาก และก็ตั้งใจที่จะทำเรื่องนี้ออกมาให้ดีที่สุดด้วย ไม่มีใคร อะไรเดียวไม่มีใคร หักหลังใครแอบไปซ่อนความเก็บนู่นเก็บนี่เอาความ เอาเปรียบใครตัวเองเล่นเต็มที่ทุกคนนะคะก็อยากให้ติดตามชมละครเรื่องนี้ เอาเป็นว่าดูเรื่องนี้แล้ววันนี้ดูวันนี้แล้วอ่ะจะอยากดูต่อไปเรื่อยๆเลยเพราะมันสนุก
ค่ะพี่เมย์ทิ้งท้ายค่ะ on air วันไหนยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ละครกรงดอกสร้อยนะคะ on air วันนี้เป็นคืนแรกนะคะวันที่ 21 นะคะ แล้วก็เราออกอากาศทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ 20:20 ทางช่อง 3 นะคะ เมย์ก็ในฐานะผู้จัดก็ตั้งใจเต็มที่นะคะ ดูแบบ คือตั้งแต่การเลือกเรื่องนี้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคุมกองด้วย ไม่ว่าจะเรื่องของทุกๆอย่างเนี้ยเราก็อยากจะให้มันออกมาแบบดีที่สุด ในละครเรื่องนี้นอกจากบทบาทบททางเรื่องของบทแล้วจะเข้มข้นแล้วเนี่ยภาพเราก็สวย แล้วทุกคนก็เป็นละครพีเรียดด้วยถ้าใครชอบใส่ละครพีเรียดชอบดูภาพมุมภาพที่แบบว่าเป็นละครย้อนกลับไปในยุคนั้นก็จะได้อรรถรสอีกอรรถรสหนึ่งด้วย ได้เห็นวัฒนธรรมหลาย ๆ อย่างนะคะ ในย้อนกลับไปอีกหลาย ๆ แบบย้อนอดีตไปหลาย ๆ อย่างด้วย คือแบบว่าคุณได้ชมละครเรื่องกรงดอกสร้อยแล้วเนี่ยคุณได้กำไรชีวิตอะในการดูละครนะคะ ก็ฝากละครเรื่องกรงดอกสร้อยด้วยทุกคนนะคะไม่ว่าจะนักแสดงทีมงาน แล้วก็ตัวเมย์เองก็ตั้งใจมากๆไงก็ฝากไว้ให้ทุกคนแบบอยู่ในอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะโอ้ยแบบเหมือนลูกทุ่งเลยเนาะฝากในอ้อมใจและดูแบบว่าฝากในอ้อมใจอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ้อมอกอ้อมใจนะ
ฝากด้วยค่ะ